สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวครอบครัว สี่สิบห้า นะครับก็ผม ก็วันนี้นะ ผมไปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับ คู่ระหว่างลานส์ เอฟ ซี เจอเกนโนรัน เกนโนวนลูกันนะครับ ที่ผมจับราคาคู่นี้มาก็เพราะว่าเหตุใจมันเป็นบอลเพย์ออฟนะ ขึ้นในขึ้นในเว็บเป็นบอลเพย์ออฟ แล้วก็อีกอย่างนึงด้วยด้วยราคาและด้วยสถิติที่เจอกันนะ ด้วยสถิติที่เจอกันก็คู่นี้เนี่ยเป็นเป็นลานนะ ต่อครึ่งครบลูกก่อน จ่าย ศูนย์จุดเก้าสาม ให้รอง ศูนย์จุดแปดแปด นะ แล้วก็ราคาแฮนดิแคป เอ้ยไม่ใช่ราคาพูเนี่ย เปิดมาแรกเนี่ย ครึ่งครบลูกจ่ายพูให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดห้าสาม เนี่ย เหมือนจะเป็นราคาพูของเจ้าบ้านให้กินเลยนะครับ แล้วก็พูเสมอเนี่ย สี่จุดศูนย์ แล้วก็พูหลังบ้านเนี่ยให้ชนะเนี่ย สี่จุดเจ็ดห้า นะ ส่วนแฮนดิแคปปัจจุบันเนี่ยเป็นครึ่งครบลูกนะ จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และให้หลังบ้านจ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และซึ่งลักษณะการจ่ายค่าน้ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทั้งสองฝั่งเป็นบอลที่สูสีนะครับ เป็นบอลที่แรกนะผมมองนะ แล้วเป็นฝ่ายเจ้าบ้านเนี่ยเปิดเกมบุกมันแน่นอนสำหรับคู่นี้ ส่วนภูปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ให้ลดเพิ่มเพิ่มภูให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็ยังเป็นภูที่เจ้ายังมองว่ายังให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านอยู่นะ ส่วนภูเสมอเนี่ยก็ปรับขึ้นไปเป็น สี่จุดสองศูนย์ และให้ภูหลังบ้านลดลงมาจาก สี่จุดเจ็ดห้า เหลือ สี่จุดสามสาม นะครับ ซึ่งลักษณะของบอลคู่นี้เนี่ยด้วยสถิติที่เจอกันเนี่ย เจอทีไรอ่ะมันหยดตลอดนะครับ ส่วนสูงต่ำคู่เนี่ยมันเปิดมาเนี่ย สองจุดเจ็ดห้า นะ จ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาตั้งต้นเลย จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เลย แล้วก็ราคาปัจจุบันเนี่ยเริ่มลดน้ำและเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดแปด และและให้ลอง หนึ่งจุดศูนย์สาม และผมมองว่านะก่อนที่บอลจะเตะนะ ลักษณะการจ่ายลดน้ำอย่างนี้นะ ผมว่ามันต้องลดอีก มันจะต้องลดให้เราเห็นอีกนะ ว่าคู่นี้น่าจะมีประตูมากสุดแล้ว แล้วก็สถิติเนี่ย เวลาลาน เอฟ ซี เนี่ยเล่นในรังเหย้าเนี่ย ก็ สิบเจ็ด นัดเนี่ย ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ สาม นะ ยิงประตูคู่แข่งได้ถึง สามสิบ ลูกแล้วนะ เสียถึง สิบสี่ ลูก ส่วนเกโนรันเนี่ย ของปีนี้เนี่ย ออกไปเยือน สิบเจ็ด นัดเนี่ย ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ หก ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สามสิบ ซึ่งสถิติคู่นี้เนี่ย เวลาเจอกันเนี่ย ที่ผมดูนะ เจอกันทีไรเนี่ย มีประตูกันครึ่งแรกทั้งหมด สิบ นัดเลยนะ สิบ เนี่ย เจอกันทีไรเนี่ย มีประตูครึ่งแรกหมด ไม่ว่าจะลาน เอฟ ซี เล่นในบ้าน หรือว่าลาน เอฟ ซี ไปเยือนแกนโนรันนะ จะมีประตูหมดเลย ครึ่งแรก ส่วนลาน เอฟ ซี เนี่ย เวลาเล่นในบ้าน หก นัดล่าสุดเนี่ย เวลาเจอแกนโนรันเนี่ย ก็ด้วยเรทราคา หนึ่ง ลูก หรือครึ่งครบลูก หรือราคาเสมอเนี่ย ตั้งแต่ สองพันเจ็ด ขึ้นมาเนี่ย ก็ยิงประตูครึ่งแรกได้หมด มีแต่ปี สองพันห้า เนี่ย ที่เสมอ สองสอง ครึ่งหลังครึ่งแรกไม่ได้ยิงนะ ส่วน หก นัดล่าสุดเนี่ย ของของลาน เอฟ ซี เนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แพ้สองนะกดไปถึงสิบสี่ลูกเลยเสียถึงเจ็ดลูก ส่วนเกนโนวนลูกันเนี่ยหกนัดล่าสุดเนี่ยก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงได้สิบสองเสียสิบสามซึ่งที่ผมไล่ดูลาน เอฟ ซี เวลาเล่นในบ้านนะหกนัดล่าสุดนะถามว่าฟอร์มดีไหม ฟอร์มลาน เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ดีสักเท่าไหร่นะ บอกเลยว่าไม่ดีสักเท่าไหร่ ลาน เอฟ ซี เนี่ย ส่วนเกนโนรันเนี่ยหกนัดล่าสุดเนี่ย ถือว่ายิงประตูคู่แข่งได้นะแล้วก็พร้อมที่จะเสียด้วยแต่ว่าเวลามันเล่นในบ้านมันเอาเรื่องนะเกนโนรันอ่ะเดี๋ยวเวลามันออกไปเยือนเนี่ย มันออกมาเยือนนะระบบเกมเยือนของของเกนโนรันเนี่ยก็ถือว่ายังสถิติถ้าเราดูจากภาพรวมแล้วเหมือนจะห้าสิบ ห้าสิบนะแต่เรื่องการเสียประตูกับการทำได้ประตูเนี่ยมีให้เราเห็นแน่นอนนะสำหรับคู่นี้ ส่วนราคาคู่นี้เนี่ย ที่ผมจับมาเนี่ยผมเฝ้ามันมา สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ย ของสกอร์สูงต่ำเนี่ยที่ผมดูในของ ที เอส Score นะ มันเหลือจ่าย ศูนย์จุดหกหนึ่ง และและให้ลองน้ำล้นๆและตอนนี้นะ ราคาสูงต่ำล่าสุดนะจาก ศูนย์จุดแปดหนึ่ง อ่ะส่วนราคาสูงต่ำสูงแรกที่เปิดมาลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำล้นเลยและให้ลอง ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ แต่ผมไปดูใน หน้าหลักของผมอีกอีกเว็บสากลอีกหนึ่งนะตอนนี้มันมันเปิดมาหนึ่งลูกจ่าย หนึ่งจุดหกห้า เปิดสูงแรกมาหนึ่งลูกจ่าย หนึ่งจุดหกห้า และให้ลอง สองจุดศูนย์ศูนย์ ให้ลองน้ำล้นๆเลยซึ่งสถิติของบอลคู่นี้เวลาเจอกันทีไรเนี่ย มีประตูให้เราเห็นทุกครั้งนะครับและผมคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเจ้าบ้านที่เปิดเกมแลกกันมันแน่นอน ส่วนของปีนี้เนี่ยถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยราคาสูงต่ำเต็มเวลาเนี่ยไอแกนโนรันเนี่ยมาติดอันดับหนึ่งเลยนะสามสิบแปดนัดเนี่ยออกเกมสูงยี่สิบสองนัดเกมเสมอสามนัดและเกมต่ำถึงสิบสามนัด ค่าเฉลี่ยที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า เลยนะครับ ส่วนร้าน เอฟ ซี เนี่ยก็มาอยู่ติดอันดับห้านะสามสิบแปดนัดเกมสูงสิบแปด เกมเสมอสี่เกมต่ำสิบหกค่าเฉลี่ยที่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด และสิ่งที่
ผลสำคัญที่ผมเลือกคู่นี้ก็เพราะว่าด้วยสถิติล้วนๆเลยและราคามันบ่งบอกว่าถึงมีการมีประตูเพราะการจ่ายค่าน้ำสูงต่ำเนี่ยเป็นตัวกำหนดของราคาแฮนดิแคปเหมือนกันนะผมบอกเลยเพราะว่าการจ่ายค่าน้ำสูงต่ำของมันเนี่ย
มันลดจนแบบเหมือนเจ้าจะยอมถ้าเจ้าปรับน้ำขึ้นเนี่ยปรับขึ้นเป็นสามลูกหรือสามลูกควบเนี่ยก็ต้องปรับราคาสูงต่ำขึ้นไปด้วยปรับค่าน้ำขึ้นไปด้วยเจ้าเหมือนจะยอมกับราคาตรงนี้นะเพื่อที่จะลดน้ำเหมือนว่าจะยอมเลย ซึ่งผมคิดว่าในการยอมตรงนี้ผมคิดว่ามีประตูให้เราเห็นสองลูกเป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ว่าในใน ที เอช สกอร์เนี่ย ราคาสูงแรกเนี่ยมันมามันมาเป็นลูกควบนะแต่ในในเว็บหน้าหลักสากลเนี่ย แต่ละเว็บเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันจะมาราคาหนึ่งลูก จ่าย หนึ่งจุดหก ให้รองน้ำล้นส่วนพูเสมอครึ่งแรกอยู่ที่ สองจุดสองศูนย์ ประมาณ สองจุดสองสาม และก่อนบอลเตะเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะลดอีก ถ้ามันจะเพิ่มก็เพิ่มขึ้นอีกไม่มากเท่าไหร่ ซึ่งผมมองว่าคู่นี้มีประตูให้เราเห็นนะครับ เพราะราคาตั้งต้นเนี่ยที่มันออกมาเนี่ย สองจุดเจ็ดห้า จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ จ่ายตาม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยของเบ็ดสามหกห้าเนี่ย ส่วนมากนะผมจะดูเบ็ดสามหกห้าเป็นหลัก ซึ่งผมมองว่า คู่นี้ที่ผมจับมามีสกอร์ให้เราเห็นนะครับพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์เหนือครับผมลาน เอฟ ซี ก็ไปวันนี้ไปสกอร์สูงแรกลาน เอฟ ซี นะครับผม ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามคาแท้ครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ